สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็มาที่ป่ากระเทียมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาดูดอกกระเทียมเนาะ เพราะว่าพี่คิดว่ากระเทียมน่าจะออกดอกแล้วนะคะทุกคน แต่พี่ก็ไม่ได้เก็บไปกินหรอกนะคะ เพราะว่าพี่ไม่กินค่ะ แต่พี่อยากจะมาให้ FC ดูค่ะว่ากระเทียมออกดอกหรือยังเนาะ เพราะว่านี่ก็นานแล้วนะคะ ที่พี่ไม่ได้เข้ามาในป่ากระเทียมเนาะทุกคน เพราะว่าพี่ก็ว่าจะรอตอนที่กระเทียมออกดอกก่อนนะ ถึงจะมาถ่ายคลิปให้กับ FC ได้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าถึงแม้ว่าพี่จะมาป่ากระเทียมบ่อยก็อย่างว่าแหละเนาะ เราก็ไม่ได้เก็บไปกินเนาะทุกคน พี่ก็เลยจะพา FC มาดูว่ากระเทียมออกดอกหรือยังนะคะ แต่พี่เห็นแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่บานนะคะทุกคน เราเข้าไปดูกันเลยค่ะทุกคน เพื่อความสวยงามเนาะทุกคน นี่ค่ะทุกคน รอยคนเดินจนสึกหมดเลยเนาะ เขาก็อาจจะแค่เดินมาดูแล้วก็มาชมบรรยากาศเนาะทุกคน เพราะว่าเขาก็ไม่กินกันหรอกคนเดนมาร์กเนาะ เดินมาก็มาดูนี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ป่ากระเทียมทั้งนั้นเลย นี่เรามาดูดอกกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ นี่ออกดอก เกือบยังไม่ทันแตกค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นพุ่มเกือบหมดทุกอันเลยนะคะ เกือบหมดทุกกอนะคะ เป็นพุ่มดอกค่ะทุกคน เห็นไหมคะ แต่ก็ยังไม่ทันได้อวบสักเท่าไหร่นะคะทุกคน ต้องรอให้เขาพร้อมกว่านี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะอวบ อวบแล้วก็เวลาเขาบานนี่พี่ก็จะมาดู พามาดูอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนว่าจะสวยงามขนาดไหน แต่พี่คิดว่าเขาน่าจะบานแล้วนะคะ เพราะว่าพี่กะว่าประมาณสัก 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะ พี่ไม่ได้มาหาไอ้ป่ากระเทียมนะคะทุกคน แต่นี่ก็ถือว่าออกดอก ออกพุ่มเนาะ แต่ยังไม่ทันบาน เกือบทุกกอค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือดอกกระเทียมค่ะทุกคน จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ จะในลักษณะนี้นะคะทุกคนเนี่ย เราอย่าไปเด็ดของเขานะ เพราะว่าเขาเขียนป้ายว่ากำละ 30 โครน โคตรแพงเลย ข้างบ้านพี่ก็มีเยอะแยะ แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ มันก็พอจะเก็บกินได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดูป่ากระเทียมทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน และกำลังจะออกดอกเกือบทุกอันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ คือดอกกระเทียมนะคะทุกคน จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ ก็คล้ายๆ กับดอกกระเทียมบ้านเรานั่นเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามีคนมาเด็ดเอาไปนะคะ แต่ว่าพี่ไม่เอาหรอก เพราะว่าพี่ไม่กิน และเข้ามานี่จะกลิ่นฟุ้งเลยนะคะทุกคน นี่ดูค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกพุ่มนะคะทุกคน กำลังจะ แล้วก็สูงมากนะคะตอนนี้ ต้นกระเทียมสูงมากค่ะทุกคน เนี่ย ถ้าคนที่ชอบกินกระเทียมนะคะ ดูค่ะ พี่จะซูมให้ดู นี่ออกดอกทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน และกลิ่นก็ฟุ้งไปหมดเลยนะคะ ดูค่ะทุกคน ทั้งป่าเลยค่ะ อันนี้คือป่าครั้งแรกนะคะ ที่พี่มานะคะ ทุกคน ไม่ใช่ครั้งที่สองนะ นี่เป็นป่าครั้งแรกค่ะ ที่พี่มาถ่ายให้กับทุกคนดู แล้วก็เมื่อปีที่แล้วพี่ก็พาลูกมาค่ะทุกคน นี่ก็คือผักหนอกอะไรของเขานี่แหละ เยอะแยะนี่เต็มไปหมด ก็ดอกหญ้านั่นแหละ พี่ก็ไม่ได้กินอะไรหรอก นี่ดูค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ และเวลาบานนี่พี่กะไม่ถูกนะคะ ว่าเพราะนี่พี่กะว่าเขาจะออกดอกและก็บานแล้วนะคะ แต่ว่าพี่มาก็นานเหมือนกันนะ เกือบ 3 อาทิตย์มั้งนี่พี่ไม่ได้มา ก็ยังไม่ทันได้บานค่ะทุกคน หรือว่าเขาไม่บาน หรือว่าเขาบานตอนเช้าและหุบตอนบ่ายๆ พี่ก็ไม่รู้ได้เนาะ แต่ก็อยู่ อันนี้ก็คืออยู่ใกล้ที่ทำงานของพี่นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าแดดออกอย่างนี้ก็พี่คิดว่าน่าจะบานนะ หรือว่าเขาจะบานตอนเช้าหรือว่ายังไง แต่ดูท่าทางแล้วเหมือนจะไม่บานนะคะ เหมือนก็ยังไม่บานค่ะทุกคน นี่ค่ะ เหมือนก็ยังไม่บานเนาะ ถ้าบานแล้วก็น่าจะไอ้นั่น ก็คอยดูว่าตอนบานนะคะ ก็จะขาวโพลนไปหมดเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน นี่สำหรับป่ากระเทียมเนาะ นี่เต็มไปหมดเลย แต่เราอย่าเข้าไปเลยเพราะกลิ่นเหม็นมากค่ะทุกคน แค่เราเดินมาตรงนี้ก็โอ้โห พี่ก็จะปวดหัวแล้วค่ะทุกคน พี่อยากจะมาอัปเดตให้ดูว่านี่คือดอกกระเทียมจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้สวยงาม เพราะว่ายังไม่ได้บานค่ะ ถ้าบานแล้วเดี๋ยวพี่จะพา FC มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน นี่ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ เต็มป่าไปหมดค่ะ ดูค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ FC สำหรับคนที่ชอบกระเทียมนะคะ ก็นี่ค่ะ ป่ากระเทียมอยู่ใกล้ฮอสคิลเลอร์ค่ะทุกคน ใกล้ที่ทำงานของพี่นะ เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ตรงนี้เห็นป้ายเขาเขียนบอกว่ากำละ 30 โครนค่ะทุกคนนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย